เป็นอาหารป่าค่ะทำสำเร็จรูปปรุงเสร็จแล้วคือพร้อมอุ่นทานได้เลย
อือฮะ
อาหารป่าก็จะมี เน้นกวางมีจระเข้ตะพาบ
อืม
หมูป่าแล้วก็เป็นอาหารพื้นบ้านอย่างชาวบ้านกินได้ก็จะมีปลาไหลหนูนากบนกกระทาอย่างเงี้ยค่ะรองลงมาก็จะเป็นยำ
อืม เออ
น้ำปลาร้ากับไม่ปลาร้าแล้วแต่ลูกค้าจะชอบทาน
หลังจากที่เขามีปรับเป็นว่าไม่ให้ขายเงี้ยเราปรับตัวกันยังเราปรับตัวยังไง
ก็มาขายออนไลน์แทนผ่านพี่ LINE MAN GrabFood บ้างแล้วก็เพิ่งจะมา
อือฮะ
หันว่าตอนเนี้ยค่ะคนไม่ค่อยออกจากบ้านกันก็เลยลองมาทำอาหารแช่แข็งแบบปรุงสำเร็จอะค่ะแล้วก็ลองส่งทางไกลดูเป็นต่างจังหวัดเงี้ยค่ะก็เริ่มที่จะ
อือฮะ อือ อืม
มีผลตอบรับดีค่ะ
อืม
เราจะทำปรุงสุกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อือฮะ
จากร้อนเสร็จแล้วก็เอามาเย็นทันทีเสร็จแล้วก็แช่ฟิตเลยค่ะไม่ปล่อยไว้นานเพื่อที่จะคงคุณภาพของอาหารไว้ไม่ให้เสียง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮะ อืม
พอไปถึงลูกค้าก็คือเราระยะทางการส่งเนี่ยเราใช้รถควบคุมความเย็นใช่ไหมคะ
อืม
พอไปถึงลูกค้าลูกค้าก็สามารถอุ่นทานได้ทันทีหรือว่าถ้ายังไม่ทานเนี่ยก็สามารถเก็บฟิตไว้ได้เป็นระยะเวลาเป็นเดือนนะคะที่แพ็คได้ก็จะเป็นอาหารป่าปรุงสำเร็จผัดเผ็ดผัดฉ่าได้แกงป่าได้ทุกอย่างค่ะได้ทุกเมนูค่ะ
อือฮะ อือฮะ อือฮะ
แล้วก็จะเป็นยำก็จะมียำแบบใส่ปลาร้ากับไม่ปลาร้าก็คือเราจะแยกผักกับแยกวัตถุดิบต่างๆออกจากกันนะคะเสร็จแล้วเมื่อไปถึงลูกค้าเนี่ยลูกค้าสามารถปรุงทานได้เลยค่ะไม่ต้องมาปรุงน้ำยำอีกแล้วอะค่ะ
อืม อืม
อาหารทอดตอนนี้ก็จะเป็นหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว3ชั้นทอดน้ำปลากบทอดกระเทียมค่ะจะมี4 อย่างไปถึงก็ทอดได้เลยค่ะแต่ว่าหมู3ชั้นทอดน้ำปลากับกบทอดกระเทียมทอดไปให้แล้วค่ะ
อืม เออ เออ
ลูกค้าเอาไปเข้าไมโครเวฟหรือว่าเอาไปอุ่นทานได้เลยค่ะส่วนใหญ่คนที่อยู่บ้านนะคะไม่ค่อยออกจากบ้านแล้วก็คนที่ไม่ค่อยมีเวลาทำอาหาร
อืมอืม อืม
ค่ะตามต่างจังหวัดส่วนหนึ่งเป็นคนรู้จักกันอีกส่วนก็คือมาจากเพจค่ะคือไม่รู้จักแต่ว่าเห็นที่เราแชร์ไปตามเพจอย่างเงี้ยค่ะก็สนใจสั่งเข้ามา
อืม อืม อืม
ก็ดีในระดับหนึ่งอะค่ะแต่ว่าตอนนี้เรา มือใหม่
อืม
ก็เพิ่งเริ่มหัดทำแต่ว่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อครับตอนนี้ครับ
ก็รอดูผลตอบรับทางลูกค้าด้วยค่ะก็จากหน้าร้านตอนนี้คือเราต้องปิดหน้าร้านใช่ไหมคะก็เลยต้องมาหันส่งต่างจังหวัดแล้วก็ผ่านไลน์แมนค่ะยอดตอบรับดีดีกว่าเราเปิดหน้าร้านค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องความปลอดภัยอะค่ะเราไม่ต้องเจอคนเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็ดีตรงนี้ด้วย
อืม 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 อืมลูกค้านี่จะสั่งครับเราจะติดต่อได้ทางไหน
ก็ผ่านเพจเมาคลีอาหารป่าได้เลยค่ะแล้วก็เบอร์โทรหนูโดยตรงค่ะ
เออ อ่าฮะครับผม